เอาครับมื้อนี้เทศแฮครับผม เทศแฮครับ สะ สะของจานเขียวครับนนแดงนนแดงซิตี้ครับอืมผมไปไกลบ่ได้ครับ
เอาเลย
ไปไกลบ่ได้
บ่คักคือมื้อนั้นวะ
ให้จานทำ
หาลงไหม เนาะ
มัน แดดมันออกเนาะ สะแสนหนึ่งครับผม น่ะโอ้ ปลาขาวเพิ่นก็หลายเด้อเนี่ยปลาขาวมีปลานิ่นปลาในปลายีสบปลาสวายครับผมบ่มีแต่ปลาดุกยักษ์ครับ เอาจัดจัดจัดเลยจาน จัดเลยจัดเลยจัดเลย เป็นบอฟิจิงเพิ่นครับผม อ่า สะสองไร่เกือบสามไร่อะครับอืมตะไนตะไน เบิ่งไว้เอาจัดไป แตกวะเนาะกูเนาะ เฮ้ย
อาจารย์เนาะอาจารย์สุดยอดแล้วบ้านเฮีย
เฮ้ ย
คุยอีกแล้ว
น่าลบแล้ว
ไปเบิ่งทางที่นะผลก้อนมันเป็นมันเป็นที่ชัน
นี่หนาวละไอ้พอเอ้ย อย่าหัวแล้วน้ำดูไฟ อือ อันเนี้ยทอด้าน กูดันนั่นเฮียขักเลยขนาด
สี่ปีครับผมสาสี่ปีครับผมตั้งแต่เพิ่นขุดมานี่ การันตีครับผมปลา บ่ต่ำกว่าสองตันครับ
หูอื้อ
สองตันขึ้นครับผมสองตันเทิร์นครับแสนหนึ่งแสนหนึ่งตะไน
หายคน
ปลาคอก็มี เพราะมันอยู่ไกลกันนะ มันอยู่ติดกันหน้าเลยเนี่ยพี่น้องครับ อยู่ติดกันนะ วิเคราะห์เอาเดี๋ยวจะมาวานจะไปหัวดอกตะไน เออเสียนแห
จากเบียร์เรื่องยังนำนะ
อืม
เริ่มคิ้วแล้ว
คือสิขึ้นบ่ได้นะคนส่งเนี่ย
อย่าว่า
เริ่มคิ้วแล้ว
บาทเดียวเที่ยวทั่วไทย
คิวแท้
โอ้ได้ปิ้งได้ปิ้งย้อนเขาอยู่แล้วไหนจาน
อืม
เจ้าของสานางเฝ้าแต่ปลา
ของสาบานแฮบ่แต่นะ อย่าให้มันไปผ่านมองข้อลึกมันออกมองข้อลึกแล้วก่อน
ครับเพิ่นสิมีอยู่ สามผักครับผมสี่ผักเพราะว่าปลาแต่ละปลาเนี่ยมันมัก น้ำบ่คือกัน ความลึกความตื้น อ่าเพราะว่าเพิ่นเคยไป หว่านแหไปฟิชชิ่งหลายหม่องนะครับเนาะ เพิ่นเป็นเจ้าของไมโครนะเพิ่นเลยหูดีครับผมจานเขียว
เป็นคนหนึ่งจอมมันบ่ได้ป้า
มากูดูเอง
มันจอม
โอ้เอาขึ้นบ่ได้ว่าซั่นปาดโธ่ โธ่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  เบิ่งทั้งพี่
อย่าไปตัวใส่น้ำเลย
เบิ่งแต่น้ำก็ฮู้ครับผม
เอาลงหมดป้า
เอามาเทสโดยเฉพาะครับผมเทสให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับผม
ตัวซอยลงไปอีกครับ
ไอ้จอม
ตอนนี้ผม
ให้จอมมึงไง
ผมเฉลี่ยขั้นต่ำโดยที่ผมแนมเบิ่งในสายตาผมนี่ผมเฉลี่ยแค่สองพันครับผมสองพัน สองพันโลสองพันตันโอ้ยสองตัน สองตันนี่ผมก็ตีไปประมาณแสนสอง อืมผมตีไปแสนสองแต่ว่า คร่าวๆนี่เจ้าของเพิ่นบอกว่าโอ้
จอม มาเรื่อยๆ
สี่ปีมันก็เรื่อยๆเพิ่นว่า ปลาลงปีแรกนี่ก็ เป็นแสนๆโตเนาะพี่น้องเนาะ ปีสองก็ลงปีสามก็ลงทั้งลูกทั้งเต่าอีกวะนี่ อ่าจานเขียวการันตีครับ
จะไปได้เนาะ
แต่ว่าผมบอผมผมบ่เชื่อผมเลยไล่ให้จานเขียวไปหาเส้นแหมานี่ อืมแต่ว่าจากที่ผมนั่งเบิ่งนี่ปลาบอนนี่ทั่วซ้ายอยู่ คักแท้ละ
มันจะเอาบ่ได้มันเดือดปวด
อ้าวบ่ต้องดอกเขาบ่ได้มาลงน้ำคือหมู่เฮาดอกเขามีแพ เสี้ยนแหเขา แม่นบ่จาน เสี้ยนแหเขามีแพ บ่แม่นแพผูกแอวได
เปิดเพลงเข้ามาบ่
คุณสั่ง อ่า
หลายอยู่นี่มัน
อู้ลายอยู่นี่ว่าซั่นปาด
เอาปลาทองมาเด้อปลาทอง
ปาดโธ่
ตายเลย
อย่าเด้อ
ลายอยู่นี่
โอ้จะตายเลย
ปลาทอง
ลงเล่นน้ำกันนะ
ไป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  ไปมิ
ว่าไปไปตื่นตื่น
โทรศัพท์มาไหม
ไปบอกตื่นตื่นเพราะบนไปลึกหรอก
โมนี่มึงนี่ไปไปเลยไปเลย
เดี๋ยว
เร็ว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 นี่โอ้ยบอลมันจะได้อยู่ได้กินย้อนคนสั่งกันแล้วไป
กินบ่
ให้เขานี่ก่อน
เอา
ฮะ ให้เขาไหนก่อน
เอาพ่อว
นั่นแหละเขาดิว่าเขาไหนเอา
โอ้ตื่นตื่นนี่ครับผมตื่นตื่น
ตรงนั้นมันเป็นอันนี้ได้เป็น
เป็นแองเป็นแองเป็นแอง
ได้เจ้า
เอาไปเดียว
แต่หมองนี้สิเป็นหลุมเพราะว่าหมองนี้ตอนแรกเฮ็ดเฮ็ดหมองไอ้ ไอ้ ป้านะป้าเลี้ยงป้านี่นะ
แมคโครขุดเองออกแบบเองครับผม
นี่มันสิเป็นสระลอยอยู่หม้องนี้แถวเวิงนี่น้อยๆเอาไปเถอะ
เปิดให้เมดมือครับผม เมดมือบัตรแสนหนึ่งมาเลยครับผม
ยึดพ่อแล้ว
ปิดแล้วเอามึงกูเลย
สำหรับเสี้ยนแหครับผมผมได้มาแข่กับมาเลยครับผม
ไงเรื่อง ว่านี่ว่าตีออกแล้วนี่
เดี๋ยวแล้ว ตัวใหญ่ที่ออกแล้วนี่
โอ้เอาเสมือนจริงแบบคือกับไป ปานไปวันในในน้องน้ำเขาอีหลีเนาะ แบบเต็กตีนเต็กยังเรียบร้อยไปสันโอ้ย ตัวนี้บ่แม่นคู่หัวหารนะครับผม ตัวนี้บ่แม่นคู่หัวหารนะครับพี่น้อง
ตัวไหนได้มั้ง
กูเจ้าของสระนี่มากินเรา มากินเราเพิ่นบ่ได้ล้างถ้วยครับลูกน้องเพิ่น มากินเนื้อย่างครับผมเพิ่นบ่เคยเอาปลาสระนี่กินหรอก มีแต่บ่อฟิชชิ่งครับ อืมโนนแดงซิตี้ครับผมโนนแดงซิตี้
แข่งนี่
อู้สับแข็ง
ก็ในสำแข่งออก
เออ
ว่าแล้วว่าไฟตัวนี้แหละตัวเดียวแหละ
ตำบลตะเคียน
เดี๋ยวปลาตัวหน่อยวะ มีน้ำเฮนี่ไหม
อยู่ติดบ้านพ่อทองครับผมตำบลตะเคียนอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมติดอ่าตชด
ตัวหน่อย
ที่ใหม่บ่
หลายมันบ่ทันติด
เราที่ใหม่ด้วย
ตชดตชด
เออ โอ้ยเฮมันขึ้นมานี่เนาะ
บ่
เป็นจังไงพี่ขาดปากบ่ ขาดปากบ่
ถึงไหม
สมบ่สมบ่
เมื่อตัว นี่ พ่อขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยนี่
แล้วมีไหมได้วันไหมเดี๋ยวไปมาทุ่ม ลองเทอยู่
เอ้ยเฮมันขึ้นมานี่แม่ง
บ่ ขอบมันนะ
อืม
ไงอยู่ได้อยู่เออคือคือตัวหนึ่งสองสามตัว โอ้ยใหญ่แห้งหนึ่งป่า
โอ้ยเฮพ่อ
ป่าไหน
เอาสามันกว้างจังซี่แหละ
เออ
ตัวน้อย
สามันกว้างจังซี่ละ
ต้องกวง
อืม
แต่ตัวใหญ่อยู่
ไอ้
เอาไปถอดออกมานี่
แล้วเพราะว่าระดับไอ้คันเทพ สาของเฮานี่มันบ่แม่นแหบ่แม่นแหเกจิคือเขานะ
นี่มา
เสี้ยนแหเขาสิใส่แหเอ็นเลยจานเขียว
แมน
ตัวนี้มันเป็นแห
ธรรมดาเฮา
แหธรรมดาถือว่าเขาเผาสำนีถือว่าสุดยอดแล้ว เดี๋ยวให้โอกาสอีกบาทนึง
อืม
อืมให้ให้
เดี๋ยวดู
โอ้โห สุดยอดแล้ว มันไม่ใช่น้อยๆเลย มันไม่ใช่น้อย
โอ้ยมันยังไม่เลยนะ
ๆโอ้โหเบิ่ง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 ไอ้เสี้ยนแหมาจากเหรียญกองเงาทำนี่ก็พี่น้อง
เมื่อยครับเมื่อย ปวดปวดจากล่างเลย
โอ้โหแค่บาทเดียว
ตัวใหญ่ให้เขาด้วย
ตัวใหญ่มีแล้วตัวใหญ่แม่มาปวด
ตัวใหญ่แห้งนึงออก
ปวดลงน้ำ
บ่เป็นเด้อลูกพี่
โอ้โหป่า
ไม่ได้เลยวะ ปวดลงน้ำ
บ่น่าสิตกตกเอ่อปกปดไปใส่
เชียเชียร์มามกอยู่บ่ เดี๋ยวให้ปลดลงน้ำแล้วก็โอ้ยเบิ่งแต่แหแหม
อะไรวะจะเอาลงไป
สภาพแหมัน มันได้สำนีก็ถือว่าสุดยอดแล้วจานเขียว
เออ
นี่เจ้าของสาครับ
เออ
เอาเราว่าใส่ลงไปในน้ำบ่
เบิ่งปลาวะ
เดี๋ยวเย็นจ้ามันจะหมกเก่าได้มึงเรียบร้อยเลยรับเลย
ปลาลูกแหซ้ำนี่นี่ บ่ทัดกินดอก
แต่ว่าเฮ็ดให้มันไม่ให้เอ็นให้ธรรมดา
คันแหเอ็นนี่โอ้โหเบิ่งแต่เผาตื่นๆนี่เขาซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ลงไปในน้ำมันนะ
เบิ่งแต่สาความกวางนี่
ใส่ไงใส่ไงตัวนี้ บ่ใส่ไง
สาความกวางสองไร่เนาะครับเนาะ
เออใส่บอลปากตู้
สองไร่เกือบสามไร่ครับผม
อยู่ของแท้
อ่า
นี่แหละรุ่นนี้รุ่นนี้แหละนี่ถึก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 เบ็ด เบ็ดเขาขาดนี่ ผมนี่แหละนี่
เฮ็ดเบ็ดฟิชชิ่ง
อืม อือสงสัยว่ามันข้างมันอะแล้วเขา
ถึก
ใส่ ถือเบ็ดถือเบ็ดสะบัดนี่
เอาเอาอีกบาทหนึงครับผมเอาอีกบาทหนึงอีกรอบหนึง
บ่รู้บ่รู้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเลยแต่เพิ่นสิเลือกเอาครับผมเสี้ยนแหเพราะว่าจะเอาตรงไหน ต้องเทเทไปหลายหม่อง ตอนนี้เพิ่นก็ปลด ปล่อยลงคืนหมดแล้วครับผม
อะไร
บ่ฮู้ว่าสิบอบช้ำบ่ฮู้แล้วครับผม
เนี่ย มันบ่ตายง่าย
จักสิบอบช้ำบ่บอบช้ำนะ
มันจะสบายป้าสบายแป๊บเดียวก็ก็อันนี้
อ่าไม่รู้ว่าบอบช้ำหรือไม่บอบช้ำ
ก็จีนเลย
แต่เป็นการเทสเนาะครับเนาะ
เร็วดู
เป็นการเทสเทสเบิ่ง
ดูเสียไหม
อืมรีอีกรอบนึงครับ อืมรอเบิ่งรอเบิ่ง อีกรอบนึงว่าเพิ่นสิไปวานหม้องใดกันแหละ
เฮ้ยมันขาดแล้วอ่ะท่านี่นะ เฮ้ยมันขาดตัวมันยังไงเนาะนี่แล้วจับห่วงได้เนาะแล้วนี่ อู้ ตัวใหญ่
อ่า
วันนี้มันบอก เก่านะ